หลายๆคนก็น่าจะมีความกลัวที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นหนังผีที่เปิดฉายในช่องโทรทัศน์ตอนกลางคืน เรื่องแต่งที่พ่อแม่เอามาหลอกเราให้ทำตัวดีๆ หรือแม้กระทั่งรายการการ์ตูนที่พอมาดูอีกทีแล้วไม่น่าจะใช่การ์ตูนสำหรับเด็กสักเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าแอนิเมชัน stop motion ก็เป็นหนึ่งในความกลัวที่ติดตัวใครหลายๆคนมาเช่นกัน ทั้งความไม่สมประกอบของการเคลื่อนที่ของตัวละคร เอฟเฟกต์ที่ดูจะสมจริงก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นของปลอมก็ไม่เชิง ยิ่งเป็นแอนิเมชันแนวนี้ที่มีองค์ประกอบของความกลัวเข้าไปอีก มันทำให้เราสงสัยว่าปีศาจในเรื่องนี้แท้จริงแล้วมันมีที่มาจากอะไร วันนี้ผมจะมาเจาะลึกปีศาจจากเรื่อง Coraline The Beldam หรือ The Other Mother ว่าเขามีความสามารถและเรื่องราวต้นฉบับในโลกความจริงของเราเนี่ยที่ถูกแปลเปลี่ยนมาเป็นปีศาจในโลก stop motion ได้อย่างไร ใครที่สนใจก็สามารถติดตามชมได้ในวิดีโอนี้เลยครับ แต่ผมขอเตือนก่อนว่าภายในวิดีโอเนี่ยจะมีสปอยเลอร์ที่พูดถึงเนื้อหาเกือบทั้งหมดของเรื่อง เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดู Coraline มาก่อน ก็ไปดูมาแล้วค่อยมาชมวิดีโอต่อก็ได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอ part
เป็นวิดีโอ part 2ต่อจากวิดีโอในช่อง Lista's Room เพื่อความเข้าใจในเนื้อเรื่องโดยรวม อย่าลืมไปดูวิดีโอแรกกันก่อนนะคะ ครั้งแรกที่เราได้เห็นแม่มด Beldam ในเรื่อง คือตอนที่ Coraline ได้พบกับประตูขนาดเล็กภายในบ้านหลังใหม่ที่ครอบครัวของเธอย้ายไป โดยประตูนี้ได้พาเธอไปยังโลกแห่งความฝันที่พ่อแม่ของเธอรักและให้ความอบอุ่นกับเธอในแบบที่เธอต้องการ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนการของ Beldam ที่จะขังวิญญาณของ Coraline เอาไว้ในมิติของเธอ ความสามารถหลักของ Beldam ที่เราเห็นได้บ่อยมากๆในหนังก็คือการเปลี่ยนร่างหรือ Shape Shifting โดยตอนแรกเธอจะอยู่ในร่างแม่ของ Coraline ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ The Other Mother หรือแม่อีกคน พอเนื้อเรื่องเริ่มเดินต่อไปเรื่อยๆ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงร่างกายของเธอกลับสู่ร่างต้นฉบับที่มีแขนขาเรียวยาวและใบหน้าที่ซูบลง จนในฉากสุดท้ายกลายเป็นแมงมุมที่มีแขนขาเป็นเข็มและมีหน้าตาที่อัปลักษณ์ ความสามารถต่อมาของเธอคือการสร้างชีวิตหรือ Doppelganger Creation มีกระบวนการสร้างคล้ายกับงานฝีมือ และใช้สิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริงเป็นต้นแบบ เช่น การสร้างไวบี้ตัวปลอมจากการยัดขี้เลื่อยเข้าไปในหุ่น หรือการสร้างพ่อตัวปลอมขึ้นมาจากฟักทอง สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะมีความนึกคิดเป็นของตัวเอง และไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของ Beldam 100% แต่ในสิ่งมีชีวิตที่มีระดับความคิดต่ำกว่า เช่น หนูหรือแมลง Beldam จะควบคุมสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ดีกว่ามนุษย์จำลอง อีกหนึ่งความสามารถของเธอก็คือการสร้างมิติหรือ The Other World โดยตัวพลังเองไม่ได้มีความพิเศษมาก ก็คือเป็นการสร้างมิติคู่ขนานที่มีทางเข้าจากโลกความจริงผ่านประตูใบเล็กในบ้านของ Coraline แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือข้อจำกัดของมัน จริงๆ แล้ว Beldam ดูจะไม่สามารถควบคุมมิติของเธอได้ดั่งใจนึก และไม่ได้รับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในมิตินั้น เราจะเห็นได้จากการที่แมวดำนั้นเข้ามาใน The Other World เพื่อช่วยเหลือ Coraline โดยที่ Beldam ก็ไม่รู้ตัว รวมไปถึงตอนที่ Coraline เก็บวิญญาณของเด็ก3คน พอ Coraline ได้รับดวงวิญญาณมา พื้นที่โดยรอบก็พังทลายลง ดูเหมือนว่าพลังการสร้างมิติรวมถึงพลังหลายส่วนของ Beldam นั้นจะขึ้นอยู่กับดวงวิญญาณที่เธอมีไว้ในครอบครองด้วย นอกจากนี้ก็จะมีความสามารถที่เราได้เห็นเล็กๆน้อยๆ เช่น การควบคุมสภาพอากาศในตอนที่ฝนตกและฟ้าผ่า ในฉากนั้นเราจะได้เห็นมือของ Beldam อยู่แวบหนึ่ง บ่งบอกว่าการเสกฝนให้ตกนั้นเป็นฝีมือของ Beldam การดึงวิญญาณที่เราได้เห็นจากวิญญาณของเด็กๆที่ถูกฝังไว้ในลูกแก้ว3ลูก และพ่อแม่ของ Coraline ที่ถูกขังไว้ในลูกบอลหิมะ และสุดท้ายการมองเห็นอนาคต จากการที่ Beldam ได้เย็บตุ๊กตาที่หน้าตาเหมือน Coraline ก่อนที่เธอจะย้ายเข้ามายังบ้านหลังใหม่เสียอีก หลังจากที่เราได้เห็นหน้าตาและความสามารถของ Beldam แล้ว เราจะมาดูตำนานและเรื่องราวในโลกของเรากันดีกว่าว่า Beldam นั้นมีที่มาเรื่องราวแบบไหน จากที่ได้สังเกตดูเราสามารถจำแนก Beldam ได้เป็น2ลักษณะก็คือ เป็นแม่มด และเป็นภูต ซึ่งจากการค้นคว้าของเราก็สามารถเชื่อมโยงได้ทั้งสองแบบ ในมุมมองของความเป็นแม่มด จากมีนิทานพื้นบ้านของโรมาเนียที่พูดถึง Beldam ว่าเป็นวิญญาณแห่งป่าไม้ในร่างของหญิงชราที่มีหน้าตาน่าเกลียด ชื่อของเธอคือมูมาพาดูริ หรือมารดาแห่งพงไพรซึ่งพระเจ้าได้มอบพื้นที่ป่าที่ห่างไกลจากผู้คนให้เธออาศัย เธออยู่ภายในบ้านหลังเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในป่า และเมื่อเวลาผ่านไป Beldam ก็เริ่มที่จะเกิดความเกลียดชังต่อมนุษย์ที่ทำลายป่าไม้อย่างโง่เขลา ทำลายสิ่งที่เธอปกป้อง ในตอนแรกเธอก็แค่หลอกให้มนุษย์กลัวเพื่อขับไล่เขาออกไป แต่สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นการฆ่ามนุษย์ทุกคนที่ย่างกรายเข้ามาในผืนป่าของเธออย่างไม่เลือกหน้า Beldam มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อว่าฟาตาพาดูริ หรือว่าสาวแห่งพงไพร เธอเป็นปีศาจที่หลอกล่อให้หนุ่มสาวเข้ามาในป่าเพื่อฆ่าทิ้ง Beldam จะมีร่างอยู่สองร่าง คือร่างที่ใช้หลอกล่อมนุษย์เป็นร่างหญิงสาวที่งดงาม แต่หลังจากเหยื่อหลงอุบายเธอ เธอจะเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัว และกินหัวใจของมนุษย์ที่มีอายุน้อย เพื่อให้สามารถคงภาพลักษณ์ที่เยาว์วัยไว้ได้ เธอจะออกล่าแค่ในตอนกลางคืนเท่านั้น และจะไม่ออกจากเขตป่าไปโจมตีมนุษย์ในหมู่บ้านโดยเด็ดขาด อีกมุมมองของ Beldam ที่เป็นภูตที่มีที่มาจากกวีของคุณจอห์นคีตส์นักกวีชาวอังกฤษที่แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาในปี 1890 ที่มีชื่อว่า La Belle Dame Sans Merci หรือว่าสาวโฉมงามที่ไร้เมตตา ภายในเรื่องนี้เล่าว่ามีอัศวินคนหนึ่งที่กำลังเดินทางไปยังทุ่งกว้างได้พบกับสาวรูปงาม พวกเขาพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานและสาวงามก็ได้บอกรักเขาทำให้อัศวินนั้นตกหลุมรักเธอทันทีเธอชวนเขาพักที่ถ้ำกลางป่าแห่งหนึ่งพวกเขาเต้นรำกันอย่างสนุกสนานจากนั้นหญิงสาวก็ได้ขับร้องบทเพลงที่งดงามและทำให้อัศวินผล็อยหลับไประหว่างที่เขากำลังหลับไหลนั้นเขาได้ฝันเห็นวิญญาณหลายตนทั้งราชาเจ้าหญิงและนักรบต่างก็มาเตือนเขาว่าเขากำลังถูกหญิงสาวคนนั้นหลอกลวงและกักขังเอาไว้จากนั้นเขาได้ตื่นขึ้นมากลางทุ่งกว้างที่หนาวและไร้ร่องรอยของหญิงสาวปริศนาคนนั้นอัศวินหนุ่มได้กลับเข้าไปในเมืองและเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟังก่อนที่จะเสียชีวิตลงจากคำสาปของภูตแห่งป่าไม้ จากที่เราได้ฟังลักษณะของ Beldam ทั้งในหนังและนิทานพื้นบ้านมาแล้วทำให้หลายๆคนคิดว่า Beldam ในเรื่อง Coraline นั้นเป็นแม่มดด้วยความที่มีลักษณะเป็นผู้หญิงหน้าตาแหลมคมและร่ายเวทมนต์คาถาได้แต่สำหรับเราแล้ว Beldam ดูจะออกไปทางภูตซะมากกว่าแล้วทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นเรามาทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างแม่มดกับภูตกันดีกว่า แม่มดตามความหมายแล้วเป็นมนุษย์ที่ศึกษาเวทมนต์ส่วนภูตเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเวทมนต์อยู่แล้วซึ่งในนิทานพื้นบ้าน2อันที่เราได้กล่าวไปนั้นเราจะเห็นว่าการกระทำของ The Other Mother จะมีความคล้ายคลึงกับภูตมากกว่าแม่มดในป่าทั้งการใช้ความรักเพื่อหลอกล่อ Coraline เหมือนกับภูตที่หลอกล่ออัศวินการเสกสถานที่และบรรยากาศเพื่อให้เหยื่อมีความสุขและการใช้ความฝันเป็นประตูข้ามระหว่างสองมิติ แต่ในบางมุมก็มีความคล้ายกับเรื่องแม่มดในป่าเช่นพลังอำนาจของเธอที่มีขอบเขตแค่ในพื้นที่มิติของตัวเองเท่านั้นหรือแม้กระทั่งการใช้วิญญาณเป็นเชื้อเพลิงให้กับพลังของเธอ ตอนที่ Coraline เก็บวิญญาณของเด็ก3คนมาได้ภายในหนังแสดงให้เราเห็นว่าพลังและภาพมายาของ Beldam นั้นเริ่มสลายลงไปทีละนิดจนสุดท้ายเธอได้เผยร่างจริงออกมาจากการหมดพลังที่ใช้ในการสร้างมิติและภาพลวงตาขึ้นมานั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือการใช้กระดุมแทนดวงตาในมิติของ Beldam ซึ่งถ้าให้อธิบายแบบรวบรัดว่าทำไมผู้แต่งจึงตัดสินใจเลือกการแสดงออกภาพลักษณ์ของ Beldam แบบนี้คงต้องใช้สำนวนที่บอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจการที่ใช้กระดุมแทนดวงตาทำให้เราสามารถคาดเดาความรู้สึกนึกคิดของสิ่งมีชีวิตในมิติของ Beldam ได้ยากขึ้นเพียงแค่ปั้นรอยยิ้มขึ้นมาก็สามารถหลอกได้ว่ามีความสุขได้ง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมระหว่างดวงตาและดวงใจซึ่งหากขาดดวงตาไปคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคนคนนั้นมีดวงใจหรือวิญญาณอยู่หรือเปล่า ตอนที่ Beldam เสนอให้ Coraline อยู่ในมิติกับเธอ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือต้องเปลี่ยนดวงตาเป็นกระดุม มีนัยยะก็คือการมอบวิญญาณให้กับ The Other Mother เนี่ยแหละ นอกจากนี้การสื่อถึงเหยื่อของ Beldam ในลักษณะของตุ๊กตา ก็มีอีกความหมายแฝงซ่อนอยู่ เราจะสังเกตได้ว่า Beldam ไม่ว่าจะในนิทานพื้นบ้าน นิยายหรือหนัง ต่างบอกรักเหยื่อ และใช้ความรักเป็นประเด็นหลักในการหลอกล่อ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นคำโกหก แต่ความรักที่ Beldam พูดถึงเป็นความรักในแง่ของสิ่งของมากกว่าเป็นคน เหมือนกับที่เรารักที่จะครอบครองมากกว่ารักที่จิตใจ ซึ่งการแทนของที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ Beldam เป็นตุ๊กตา ก็สะท้อนสิ่งนี้ออกมาได้อย่างชัดเจน ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงว่า Beldam มีลักษณะคล้ายภูตมากกว่าแม่มด แต่ภายในเรื่องนั้นก็ไม่ได้ทิ้งมุมมองเกี่ยวกับเรื่องแม่มดไปซะทีเดียว ความเชื่อมโยงที่ชัดเจนที่สุดคือหินสามเหลี่ยมที่มีรูตรงกลางที่ Coraline นั้นใช้เพื่อมองหาวิญญาณเด็ก3คน หินนี้ในตำนานแม่มดนั้นจะมีหลายชื่อ เรียกว่า Witch Stone Hag Stone Serpent's Egg หรือ Adder Stone แต่เราจะขอเรียกมันว่า Adder Stone นะคะ Adder Stone ในตำนานนั้นสร้างขึ้นมาจากน้ำลายของงูจำนวนมากที่แข็งตัวเป็นก้อน เป็นที่มาของชื่อนั่นเอง ซึ่งตำนานได้กล่าวไว้ว่า Adder Stone นั้นสามารถใช้ในการมองผ่านภาพมายาของแม่มด รักษาโรคร้าย ขจัดฝันร้าย และป้องกันมนต์ดำได้อีกด้วย แสดงว่าการที่ Coraline นั้นใช้ Adder Stone มองผ่านภาพมายาของ Beldam ได้ อาจจะแปลว่าเวทมนต์ของ Beldam มีลักษณะใกล้เคียงกับเวทมนต์ของแม่มดหรือเปล่า สุดท้ายก็คือมิติของ Beldam จากในหนังที่เราได้เห็นนั้น มิตินี้ถูกสร้างขึ้นให้ถูกใจเหยื่อมากที่สุด ถึงแม้มันจะมีความน่ากลัวหรือความแปลกประหลาดนิดหน่อย แต่ Coraline ก็กลับเข้าไปในโลกนี้ถึง3รอบ และตัดสินใจที่จะไม่กลับเข้าไปด้วยความกลัวที่จะถูกเย็บกระดุมที่ตา แต่ภายในนิยายของนีล เกแมน เขาได้อธิบายว่า Coraline นั้นรู้สึกแปลกตั้งแต่ที่เธอเข้าไป และเธอก็ไม่ได้ชอบบ้านหลังนั้นเลย และพอเธอกลับออกมา พ่อกับแม่ของเธอก็หายตัวไปซะแล้ว ซึ่งแบ่งความสามารถในการเปลี่ยนมิติของ Beldam จากในนิยายและหนังเป็นคนละแบบ ในหนัง Beldam ดูจะคาดเดาความต้องการของ Coraline ได้ดีกว่า และมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงมิติด้วยข้อมูลนี้ได้อย่างอิสระ แต่ในนิยาย Beldam ดูจะมีอิสระในการควบคุมมิตินี้ไม่มาก ซึ่งคำตอบว่าทำไม Beldam ในหนังสือนั้นถึงมีพลังควบคุมที่น้อยกว่า มาจากประโยคในหนังสือที่กล่าวว่า Whatever that corridor was, was older by far than the other mother. It was deep and slow, and it knew that she was there. อะไรก็ตามที่ทางเดินนั้นเป็น มันอาวุโสกว่าแม่อีกคนของเธออย่างแน่นอน มันลึก มันช้า และมันรู้ว่าเธอกำลังอยู่ข้างใน แปลว่าแท้จริงแล้ว มิติแห่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือกว่า Beldam มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของมันเอง และเปิดมุมมองความน่ากลัวและปริศนาของเรื่องราวนี้ขึ้นไปอีกขั้นเลยทีเดียว
เรื่อง Coraline เนี่ยก็นับว่าเป็นอีกเรื่องที่นำมาวิเคราะห์แล้วสนุกมากเลยครับ ถึงมันจะต่างจากเรื่องราว Analog Horror ที่ผมทำเป็นปกติ แต่จริงๆแล้วเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ภายใน ตอนที่เราดูเด็กๆเนี่ยมันก็ดูผ่านๆไปไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ แต่พอเราได้รู้เบื้องหลังเบาะแสเล็กๆที่ซ่อนอยู่ภายในเนื้อเรื่อง รวมไปถึงที่มาของ Beldam แล้ว พอเราไปดูซ้ำอีกที มันทำให้ผมได้มุมมองใหม่ๆ เหมือนกับดูหนังที่ไม่เคยดูมาก่อนเลยครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ลองไปหาดูได้ใน streaming platform ทั่วไปเลยครับ หาดูได้ไม่ยากเลยเนาะ แล้วก็ขอแนะนำอีกครั้งนะครับ ใครที่ดูวิดีโอนี้จนจบแล้ว ยังไม่ได้ไปดูวิดีโอแรกที่ช่อง Lista's Room เนี่ย ก็กดเข้าไปดูได้ตอนนี้เลยนะครับ อีกวิดีโอเนี่ยจะพูดถึงองค์รวม แล้วก็ความแตกต่างระหว่างนิยายกับหนัง ถ้าดูคลิปนี้แล้วคาใจยังไม่อิ่มก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลยครับ ต้องขอบคุณคุณลิสต้าด้วยนะครับที่มาร่วม collab เป็นช่องแรกเลยเนาะ วิดีโอนี้เนี่ยถือว่าทำยากมาก เพราะว่าเป็นการค้นข้อมูลแบบที่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็คือการอ่านนิยายนี่แหละครับ ก็ต้องขอบคุณคุณลิสต้าที่เก็บข้อมูลส่วนนิยายมา แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทำให้ได้วิดีโอที่มีเนื้อหาค่อนข้างแน่นขนาดนี้ รวมไปถึงการทำวิดีโอ part ต่อกันระหว่างช่องนะครับ ก็ทำให้ผมได้ลองอะไรใหม่ๆดู ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะชอบกันนะครับ ผมขออัปเดตข่าวสารภายในช่องแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ การประกวด fan art ใน Discord เริ่มแล้วนะครับ สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Discord เลย แต่ละรูปที่ส่งกันมาตอนนี้เนี่ยคือสวยมากๆนะครับ วาดกันดุจนผมเนี่ยก็แอบอายฝีมือตัวเองนิดนึงเลยเนาะ คอนเทนต์สมาชิกในเดือนนี้ All Tomorrow Part 2 อันนี้เป็นตัวอย่างจาก part แรกนะครับ ผมเอาขึ้นมาให้ดู part ต่อไปเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากกว่านี้อีกครับ ใครที่อยากเข้าไปอ่านสมัครสมาชิกตอนนี้ยังกลับไปอ่านย้อนคอนเทนต์ของเดือนก่อนๆได้ด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายครับ live stream ของอาทิตย์หน้าจะขอเลี้ยวออกจาก Analog Horror นิดนึง มาพูดคุยมุมมองเรื่องผีกับแขกรับเชิญพิเศษด้วยกันครับ เรียกได้ว่าประสบการณ์ของคนนี้เนี่ยเอาเรื่องอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาด วันเสาร์หน้าเวลา 1 ทุ่ม อย่าลืมแวะมาพูดคุยกันนะครับ
ก่อนจะจากกันไป ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไป นอกจากนี้ก็อย่าลืมกด Like Share Comment เป็นกำลังใจให้เราที่ต้องนั่งอัดเสียงประมาณ 20 ล้านรอบ หรือจะคอมเมนต์ติชมแนะนำ มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราในการตีความเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาจนถึงท้ายวิดีโอ เอาวิดีโอแมวกินสเต็กไปดูให้สบายใจกันก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ ฝันดีค่ะ